สวัสดีค่ะ ตอนนี้บ่ายสองนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ แต่ตอนนี้หยุดตกไปบ้างแล้ว แต่จะตกแบบนี้อากาศแบบนี้ทั้งอาทิตย์นะคะ ฝนแล้วก็ครึ้มค่ะ ตอนนี้หยุดไปหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวจะมาตกใหม่อีกช่วงเย็นๆ อันนี้กุหลาบดอกรอบสองนะคะ ช่วงหน้าร้อนก็จะประมาณนี้ค่ะ กิ่งต้นแข็งแรงนะคะ แตกหน่อแตกกิ่งดีค่ะ ดูดูนี่ค่ะ ไอ้ที่เห็นยาวๆนี่คือแต่แต่กิ่งใหม่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต้นในกำแพงนั้นสวยมากๆเลยนะคะ กำลังดอกกำลังบานเลยค่ะ หญ้าก็ หญ้าก็งามนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นกันแป๊บแป๊บแป๊บเลยนะคะ ต้องได้เวลาตัดอีกแล้วค่ะ อันนี้เอาของเล่นชิ้นใหม่มาอวดค่ะ กรรไกรค่ะ แบบยาวนะคะเนี่ย ซื้อมาเมื่อช่วงหน้าร้อน น่าจะยาวได้ประมาณสามเมตรนะคะ ลองเอามาใช้ดูวันแรกเลยนะคะเนี่ย <laughs> ตั้งแต่ซื้อมา เพิ่งเออนึกได้ว่าเออตัวเองมีนี่นาไหนมาลองใช้ดูดิ ตัดกิ่งสูงๆต้นสูงๆนี่แหละค่ะ อันนี้มันยืดให้ยาวได้นะคะ นี่ตัดแล้วก็ เอาลงมาแบบนี้เลยนี่ค่ะ เราเด็ดลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็วางไว้ นี่ค่ะ น่าจะหกพันเยนนะคะ ซื้อมาในราคาหกพันเยน เกือบสองพันบาทนั่นแหละค่ะ เอาไว้ตัดกิ่งก้านที่ยาวๆนะคะ เออนี่แหละค่ะ เป็นไงคะ ไปซื้อที่ที่ไหนก็มีนะคะ บีว่าโฮมแล้วก็ช็อป ทั่วไปนี่แหละค่ะ มีค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งสวน มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ อือหือกำลังงามเลยนะคะ ปีนี้อู้ฟู่มากเลยค่ะ ปีนี้ถือว่างามจริงๆนะคะ นี่ ดอกก็มากิ่งก้านก็งาม ใบก็งามนะคะ แต่ข้างในจะมีใบเหลืองใบร่วงหน่อยๆนะคะ เนี่ยข้างในนะคะ แต่ถือว่าโอเคค่ะ ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้เยอะมาก อันนี้คือดอกรอบสองนะคะ นี่ค่ะ กำลังมาให้อยู่ เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ จริงๆเราก็ลุ้นกิ่งกระโดงนะคะแต่ยังไม่มี เดือนนี้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะคะเดี๋ยวกะว่าต้นเดือนนี้แล้วค่ะเดือนเจ็ดเนี่ยต้นเดือนนี้จะให้ กิ่งนี้งามนะคะใหญ่แข็งแรงเดี๋ยวจะเลี้ยงดูว่ามันจะเป็นกิ่งที่งามไหม มันแตกมาจากนี่ค่ะ แต่ยังไม่มีกิ่งกระโดงนะคะเนี่ยโคนต้น ปลูกมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ มาดูต้นต่อไป ต้นนี้ก็งามอยู่ค่ะ ตัดเหลือน้อยมากเลยนะคะเพราะว่าตัดกิ่งเก่าที่ไม่แข็งแรงทิ้ง ก็เลี้ยงดูกิ่งใหม่กันต่อไป ไปดูโซนนู้นบ้างค่ะ ฝนตกก็ร่วงนะคะดอกร่วง นี่แหละค่ะ ดอกร่วงใบก็ซีดๆเขียวๆก็มีนะคะ เป็นเชื้อราแป้งค่ะเชื้อราแป้งเชื้อราน้ำฝนนะคะ ก็ธรรมดาค่ะช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะหน้าร้อนด้วยครึ่งหนึ่งหน้าฝนด้วยครึ่งหนึ่งนะคะช่วงนี้ ข้างๆนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ นะ ก็เริ่มไต่เครือกันแล้วถั่วฝักยาวค่ะ ปลูกทุกปีนะคะ เข้าไปรัดกิ่งกุหลาบแล้วต้องมาดึงออกนะคะเนี่ยต้องระวัง เนี่ยมันเกี่ยว เครือมันมันเกี่ยวกับต้นกุหลาบของเรานะคะก็มาดึงมันออกค่ะ มาเดินดูนั่นแหละค่ะแล้วก็ดึงมันออก ยาวไวนะคะไอ้เครือพวกเนี้ย ถั่วเนี่ยคืนเดียวก็ไปแล้วพึบพึบพึบนะคะ อืมช่อใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยค่ะ แต่ดอกไม่งามนะโดนฝนโดนแดดบ่อยนะคะ แต่ก็หลายดอกอยู่ ดู มันก็เป็นเพี้ยเป็นอะไรเหมือนกันนั่นแหละค่ะถั่วก็ ก็มีต้นละดอกสองดอกต้นละช่อนะคะ พอได้ชื่นชมนะคะ ต้นไหนดอกวายดอกหมดก็ต้องตัดแต่งออกนะคะ นี่ค่ะ ต้นไหนที่มันดอกวายดอกหมดแล้ว ตัดแต่งออก สีแดงนี่ได้กิ่งกระโดงมายาวๆแล้วนะคะ สองกิ่ง ยาวประมาณสองเมตรได้แล้วหนึ่งกิ่ง นี่ค่ะ กิ่งแรกยาวประมาณสองเมตร อันนี้กิ่งที่สองนะคะ ได้มาสองกิ่งแล้วนะคะ กุหลาบเลื้อยสีแดง โฟเรนติน่า ดอกดีนะคะ ออกดอกให้เรื่อยๆ ทีละสองดอกสามดอก นี่แหละค่ะ ปล่อยไปค่ะ บลูเบอร์รี่ อืม อืม เปรี้ยว เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว บ้านหนูชอบกินตำแตงตำถั่วนะคะ ใส่กับใบนางรัก ข้างในด้านในนะคะ โหระพาค่ะ พอได้กินนะคะ ตัดไปบ้างอะไรไปบ้าง ดูข้างล่าง ร่วงกันเต็มเลยนะคะ โซนนี้ก็สีเหลืองตัดออกไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเพี้ยไฟลายแดงแล้วก็เป็นเชื้อราค่ะ เยอะหนักมากแล้วก็ดอกรอบสองก็จะวายแล้วก็เลยตัดไปเลย ถามว่าตัดแบบนี้ตายไหมไม่ตายหรอกค่ะ เป็นการรีเซ็ตต้นใหม่ เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่นั่นแหละค่ะ เอาไม่อยู่ค่ะ ปีนี้หนักมากถือว่ารุนแรงนะคะ ดอกเสร็จแล้วก็เลยถือโอกาสตัดออกไปเลยค่ะ กุหลาบก็ดอกให้เรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ดก แค่นั้นเอง อันนี้นอกรั้วนะคะ ดูสีขาว สีชมพูพาเลทนะคะ นี่แหละค่ะ ดอกรอบสองดูนี่ที่ร่วง ร่วงไปก็เลอะบ้านเขานะคะเนี่ย ดอกรอบสองก็ประมาณนี้แล้วค่ะ มาเรื่อยๆนะคะ ดูกิ่งก้านเนี้ยแตกดีค่ะ นี่แหละค่ะ ยาวเลยนะคะ ต้นเตี้ยๆเราก็ปลูกให้มันติดดินลงไป ข้างหลังก็สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ ตามลำดับเหมือนขั้นบันไดนั่นแหละค่ะ จะได้ไม่บังกันนะคะ วันนี้พาชมสวนกันประมาณนี้นะคะ ช่วงบ่ายๆ ดินตรงนี้ไม่เหมาะกับการปลูกกุหลาบค่ะ เพราะว่าข้างล่างมันรากเปื่อยหมดเลย ก็เอาตะไคร้ลงนะคะ นั่นตะไคร้นะคะ นี่ ตอนปลูกได้วันสองวันใบมันเหี่ยวแห้งก็เลยตัดทิ้ง นี่แตกใบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่ค่ะ ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยนะคะ หลายคนถามว่าปลูกที่ไหนที่ญี่ปุ่นนะคะ บางคนที่เข้ามาดูใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ที่ญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวหนูจะทำการตัดไอ้ดอกที่มันร่วงนี้นะคะ ดอกที่มันร่วงนี้ออก เอาเสามาปักไว้ค่ะ นี่หลายกิ่งเลยค่ะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่กิ่งเลยนะคะ ปักไว้ เวลาฝนลมมามันจะได้ไม่หัก มัดปักไว้แล้วก็มัดไว้ เนี่ยค่ะ ต้นนี้แตกกิ่งดีมากนะคะ มัดไว้หนึ่งเสาสองเสา อันนี้ก็กิ่งกระโดงค่ะ ยาวมานั่นนะสองเมตรได้แล้วมั้งคะเนาะขึ้นไปนู่นละ ต้องมัดให้ตรงนะคะ ถ้าเป็นกุหลาบเลื้อยมันจะได้ยาว ดอกกำลังจะมาเลยค่ะเนี่ยมีเป็นสิบเลยนะคะเนี่ยกิ่งละดอกนะคะเนี่ยไม่ได้เด็ดไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้เด็ดไม่ได้อะไรกิ่งละดอกละดอกค่ะ โอเคค่ะไปจริงๆแล้วนะคะมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ